เอาเลยครับ สวัสดีผู้ชมนะครับ ผม vatanabe กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องเข้าครัวกับคีสโดยคุณนักเขียน 19 กันยาตอนที่ 1 นะครับ ถ้าใครสนใจ E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ไปอุดหนุนคุณนักเขียนกันเยอะๆนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ 1 ขอโทษครับ ผมรู้เท่าไม่ถึงการ
คีธลูก พี่เขากลับมาแล้วนะคะ
เสียงของวัลล่าเอ่ยเรียกคีสที่นั่งอยู่ในสวน ตั้งแต่กลับมาถึงบ้านเขาก็รอพบว่าที่สามีมาโดยตลอด แต่พอถึงเวลาที่จะได้เจอจริงๆ ก็อดที่จะประหม่าไม่ได้
ครับ คุยกันดีๆนะคะ เสร็จแล้วลงมาทานมื้อเย็นนะมีของโปรดเราด้วย
รับทราบครับคุณป้า คีสยิ้มตอบ เขารู้ว่าวัลล่าห่วงใยและกังวลถึงเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่คีสไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้ ในตอนนี้ทำได้เพียงทำตัวให้ดี และทำตัวให้คนรอบข้างมั่นใจว่า เขาจะไม่กลับไปเป็นแบบเดิมอีก คีสลุกออกจากโต๊ะในสวนและเดินตามวัลล่ากลับเข้าไปในบ้าน ตอนนี้คนที่ออกไปทำงานนอกบ้านกลับมาครบทุกคนแล้ว โอมานสามีของวัลล่า นั่งคุยเรื่องงานอยู่กับโอเว่นลูกชายคนโตที่ห้องนั่งเล่นเพื่อรอมื้อเย็น ส่วนคนที่คีสต้องการพบก็คงจะขึ้นห้องนอนของตัวเองไปแล้ว วิลเลียมมักจะกลับขึ้นไปอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเสมอเมื่อมาถึงบ้าน คนที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเอ่ยทักทายโอมานและโอเว่นเล็กน้อย น้ำเสียง รอยยิ้ม และแววตาที่คีสส่งให้ทั้งสองมันก็ทำให้คนที่นั่งคุยกันอยู่แปลกใจไม่น้อย คีสดูจะเปลี่ยนไปหลังจากที่ออกมาจากโรงพยาบาล แต่นั่นก็เป็นสัญญาณที่ดีที่คีสมีความมั่นใจในตัวเองและกล้าที่จะเอ่ยทักทายพวกเขาก่อน เมื่อพูดคุยถามไถ่เรื่องสุขภาพเรียบร้อยแล้ว คีสก็เดินต่อไปยังชั้นสองของบ้าน ห้องนอนของวิลเลียมคือจุดหมายปลายทางของเขา ห้องนั้นอยู่ติดกับห้องนอนที่คีสใช้ในปัจจุบัน เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วเอื้อมมือขึ้นไปเคาะประตูบานใหญ่ เสียงเคาะประตูดัง3 ครั้งไม่นานคนในห้องก็อนุญาตให้เปิดประตูเข้าไปได้ ขออนุญาตครับ คีสเอ่ยขออย่างมีมารยาท หลังจากที่คนตัวโตพยักหน้าให้แล้วก็หันกลับไปปิดประตูให้สนิท เรื่องที่ต้องการพูดคุยไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่นัก หากคนอื่นจะมาได้ยิน นั่งสิ วิลเลียมเอ่ยบอกด้วยน้ำเสียงนิ่ง สายตาของเขามองมายังคีสจนแทบทะลุ เมื่อเห็นว่าคนตรงหน้าแข็งแรงดีก็เก็บสายตาไป ดีขึ้นแล้วเหรอ ครับ อย่าทำแบบนั้นอีก ครับ ไม่ทำแล้วครับ คีสให้คำมั่นด้วยน้ำเสียงจริงจัง ดวงตาที่จ้องมองไปยังวิลเลียมและน้ำเสียงที่หนักแน่นทำให้เจ้าของห้องแปลกใจไม่น้อย คีสเปลี่ยนไปแต่ก็เปลี่ยนไปในทางที่ดี คือว่า ผมมีเรื่องจะบอกนะครับ ว่ามาสิครับ เรื่องเครื่องทอดไข่ตัวล่าสุดที่เพิ่งเป็นข่าว แม้จะทำใจมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่เมื่อถึงเวลาจริงๆคีสก็อดที่จะกลัวขึ้นมาไม่ได้ เขาสูดลมหายใจเข้าไปอีกครั้ง แล้วสารภาพความผิดออกไป ผมเป็นคนให้ข้อมูลคุณพ่อเอง ฮะ ผมรู้อยู่แล้ว วิลเลียมพยักหน้ารับและตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงนิ่ง แล้วฟังดูน่ากลัว จริงๆมันเป็นน้ำเสียงปกติแต่คนที่ทำความผิดไว้ต่างหากที่กลัวไปเอง คุณรู้แล้วเหรอ คีสถามกลับด้วยความประหม่าตกใจไม่น้อยเลยที่วิลเลียมรู้ความจริงอยู่แล้วแต่ก็ไม่เคยเอ่ยถามหรือทำโทษเขาเลย แล้ว คุณลุงกับพี่โอเว่นล่ะครับ เฮ้ยรู้แล้ว วิลเลียมถอนหายใจออกมาเบาๆอันที่จริงเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ เพราะบริษัทคู่แข่งชิงเปิดตัวไปก่อนด้วยรูปลักษณ์และฟังก์ชันที่เหมือนกันมากก็ทำให้บริษัทของพวกเขาเกิดปัญหาไม่น้อยเลย ไหนจะเรื่องงบประมาณที่ต้องทุ่มใหม่เพื่อพัฒนาให้ดีขึ้นและแตกต่างจากเดิมในระยะเวลาที่จำกัดอีก เสียหายไปมากแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินรับมือ มีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ ไม่ครับ คีสตอบด้วยความกลัว ตัวของเขาคงรีบแบนไปกับโซฟาแล้วเป็นแน่ ขอโทษนะครับ ผมรู้ว่าคงจะชดใช้ไม่ได้ ขอโทษจริงๆครับผมจะไม่ทำอีก คุณชดใช้ไม่ได้แน่ๆขอโทษครับ ถ้ามีครั้งต่อไปคงจะไม่มีใครใจดีแบบนี้ แต่ยังไงคุณก็ต้องชดใช้ คุณพ่อกับพี่โอเว่นกำลังคุยกันอยู่ ถ้ารู้ว่าคุณมาสารภาพก็คงจะง่ายขึ้น ครับ จะพยายามชดใช้ครับ เข้าใจแล้วครับ อย่าทำอีก ไม่ทำแล้วครับ คีสรับปากด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เขาคิดจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วคีสผู้แสนอ่อนแอคนนั้นจะไม่มีอีกแล้ว คือว่าผมมีเรื่องอยากขอด้วย ว่ามาสิ ผมอยากเรียนยิงปืน ได้ มวย ได้ เทควันโดยูโดคาราเต้ จะเรียนหมดเลยหรือไง วิลเลียมเลิกคิ้วถามด้วยความแปลกใจ สิ่งที่คีสขอมามันก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะมันสามารถใช้ป้องกันตัวเองได้ แต่ไม่คิดว่าคีสจะอยากเรียนพร้อมกันเยอะขนาดนี้ ครับ จะลองจัดเวลาดู อย่าหักโหมเกินไปก็แล้วกันครับ ขอบคุณครับ คีสเอ่ยขอบคุณด้วยความดีใจ เขาอุตส่าห์นั่งหาข้อมูลและคอร์สเรียนมาทั้งวัน ตอนนี้จะได้ลองสมัครเรียนแล้ว คีสบอกลาเจ้าของห้องแล้วรีบเดินออกมาด้วยความเร็ว เขาติดต่อโรงเรียนสอนศิลปะการป้องกันตัวที่หาข้อมูลเอาไว้แล้ว เพื่อสอบถามรายละเอียดทั้งค่าใช้จ่ายและเวลาเรียน เมื่อได้รับคำตอบมาจากทุกที่แล้ว ก็ลองจัดสรรเวลาให้ลงตัว ปรากฏว่าใน1สัปดาห์มี7วัน เขาลงเรียนไปแล้ว5วัน ขยันยิ่งกว่าสมัยเรียนมหาลัยซะอีก หัวข้อในการสนทนาท่ามกลางมื้อเย็นอย่างพร้อมหน้าเป็นเรื่องสุขภาพหลังการรักษาตัวของคีส ไม่มีใครเอ่ยถามถึงสาเหตุและไม่มีใครกล่าวโทษในสิ่งที่คีสทำลงไป แต่ยังไงคีสก็ต้องขอโทษทุกคนที่สร้างปัญหามาให้อยู่ดี หลังจากนี้เขาจะใช้ชีวิตให้เต็มที่และมีสติให้มากๆเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง อีกเรื่องที่ทุกคนให้ความสนใจก็คือ การเรียนศิลปะการต่อสู้ที่คีสเพิ่งจะจ่ายค่าคอร์สทุกคอร์สไป พวกเขาแปลกใจเป็นอย่างมากที่คนขี้กลัวอย่างคีสลุกขึ้นมาเรียนอะไรแบบนี้ นอกจากนั้นคำพูดคำจายังดูมีความมั่นใจมากขึ้น แววตาที่จดจ้องมายังคู่สนทนาทำให้คีสดูโตเป็นผู้ใหญ่ ความกล้าที่จะแสดงออกมาทำให้เขาดูมีชีวิตชีวาและสดใสสมวัย ทุกคนมองว่ามันแปลก ไม่เว้นแม้แต่คนงานที่ทำงานอยู่ที่นี่ ไม่มีใครเอ่ยถามหรือว่าแสดงความแปลกใจออกมาตรงๆ เพราะสิ่งที่คีสเป็นอยู่ในตอนนี้มันดีกว่าเมื่อก่อนมาก แม้บางครั้งจะยังแอบเหม่อลอยหรือสะดุ้งตกใจเมื่อถูกเรียกอยู่บ้าง แต่นั่นก็ทำให้รู้ว่าคีสกำลังพยายามปรับตัว ผมอยากจะ live stream ทำอาหารด้วยครับ คีสเอ่ยบอกสิ่งที่อยากทำอย่างสุดท้ายที่เขาคิดเอาไว้ ทำอาหารเหลวน่ะเหรอ โอเว่นถามกลับ กิจการหลักของครอบครัวเวลลิงตันคือ ธุรกิจอาหารเหลว และเพิ่งจะเปิดตัวบริษัทในเครือที่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้า และเครื่องครัวได้ไม่กี่สิบปี ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นัก หากคีสจะสนใจในการทำอาหารเหลว บางทีเขาอาจจะเบื่อรสชาติอาหารที่ไม่ค่อยอร่อยนัก ก็เลยอยากลองผสมสูตรอาหารเหลวตามที่ใจต้องการ ไม่ใช่ครับ ผมอยากทำอาหารประกอบ
หา มันอันตรายนะคะลูก ป้าว่าลองไปเรียนก่อนดีไหม
วันล่าถึงกับวางช้อนด้วยความตกใจ อาหารประกอบไม่ใช่เรื่องง่าย นอกจากจะทำให้อร่อยได้ยากแล้ว กรรมวิธีในการทำยังอันตรายมากอีกด้วย ทั้งของมีคม ทั้งไฟฟ้า หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจะอันตรายถึงแก่ชีวิตได้เลย ขนาดมื้อนี้ที่เป็นอาหารประกอบยังต้องสั่งเชฟล่วงหน้าไว้ถึง2 วัน เพื่อมื้อนี้มื้อเดียว นอกจากจะใช้เวลาแล้วยังเสียเงินไปหลายแสนเหรียญอีกด้วย
ผมทำได้ครับ จริงๆก็ลองฝึกมานานแล้ว
คีสตอบอ้อมแอม เขาไม่สามารถบอกได้ว่าจำมาจากความฝันในช่วงที่หลับไปเดี๋ยวจะกลายเป็นต้องไปพบจิตแพทย์แทน
อย่างนั้นเหรอ เราจะลองทำจริงๆเหรอลูก
ครับ เดี๋ยวผมแสดงฝีมือเลย รอสักครู่นะครับ เขารีบลุกออกจากโต๊ะอาหารแล้วปรีไปยังห้องครัวของบ้านที่ไม่ค่อยได้ใช้ท่ามกลางความตกใจของคนที่นั่งอยู่ ไม่เว้นแม้แต่วิลเลียมที่ไม่ค่อยแสดงท่าทีในเรื่องของคู่หมั้นเท่าไหร่นัก
จะรอดไหมเนี่ย แม่ว่าเราโทรเรียกยานฉุกเฉินไว้เลยดีมะ
ใจเย็นก่อนคุณ คีสอาจจะทำได้ก็ได้ โอมานรีบเอ่ยห้ามภรรยาที่กำลังจะกดไลฟ์แบน ใช่ครับแม่ น้องคงมั่นใจถึงกล้าทำ รอดูไปก่อนแล้วกันครับ โอเว่นเห็นด้วยกับผู้เป็นพ่อ เดี๋ยวผมไปดูเอง ส่วนวิลเลียมนั้นลุกตามคีสเข้าไปในครัวด้วยตัวเอง เขาเองก็กลัวอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นเช่นกัน ทำอะไรอยู่ อ้าวคุณ ตีไข่อยู่ คีสหันมามองคนที่เข้ามาใหม่ด้วยความตกใจ แต่ก็ยังคงตั้งใจตีไข่ไก่ต่อไป นี่ไงไข่ไก่ ผมปรุงรสแล้วนะ เสียดายที่มีแค่ไข่ก็เลยไม่ได้ใส่อย่างอื่นด้วย อย่าทำครัวไหม้ ไม่ไหม้หรอกนะหลบไปก่อนครับ ผมจะเทไข่แล้ว พ่อครัวหัวไข่ บอกให้เจ้าของบ้านหลบทาง ตอนนี้กระทะที่เขาเทน้ำมันใส่ไว้ร้อนได้ที่แล้ว หลังจากที่ลองหยอดไข่ลงไปเล็กน้อยแล้วจึงเทไข่ในถ้วยลงไปจนเกิดเสียงดังสู้ขึ้นมา ไข่เจียวฟูมาก ไข่เจียวงั้นเหรอ ถึงจะเป็นเมนูง่ายๆแต่ฝึกนานมาก ไปฝึกตอนไหนล่ะ ก็แอบทำ ระวัง วิลเลียมเอ่ยเตือนเมื่อคีสเดินถือตะหลิวเข้าไปใกล้กระทะไข่เจียวที่ยังร้อนอยู่ ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่คีสไม่ได้กลัวอย่างที่วิลเลียมกังวล เขาพลิกด้านไข่เจียวด้วยความทุลักทุเลเล็กน้อย แม้ไข่เจียวจะแตกจนรูปลักษณ์ไม่สวยงามมาก แต่คิดว่ารสชาติน่าจะอร่อยอยู่ เสร็จแล้วล่ะ ไปกันครับ หอมมากเลยนะ วันล่าทำจมูกฟุดฟิตออกหน้าออกตา กลิ่นใหม่ที่แทรกเข้ามากลบกลิ่นอาหารประกอบราคาแพงบนโต๊ะไปจนหมด มาแล้วครับ ไข่เจียวร้อนๆเลย คีสทำเองจริงๆเหรอลูก จริงแท้แน่นอนครับ คุณวิวก็อยู่ด้วยใช่ไหมะ ครับทำเอง วิลเลียมตอบกลับเมื่อคนข้างๆหันมาถาม คำพูดและน้ำเสียงที่ดูสดใสทำให้หัวใจของวิลเลียมกระตุกไปครู่หนึ่ง ชิมได้เลยนะครับ จริงๆ อยากลองหุงข้าวด้วย แต่ว่าที่ครัวไม่มีอะไรเลยนอกจากไข่ ทานกับข้าวนี้ก็ได้ค่ะ มันแข็งนี่ครับ ไม่อร่อยเท่าไหร่เลย โธ่ เดี๋ยวป้าให้คนซื้อข้าวสารมาไว้ให้นะคะ ขอบคุณครับ คีสตอบรับด้วยความดีใจ นี่เป็นสัญญาณที่ดี หากทุกคนถูกใจรสชาติของไข่เจียว เขาอาจจะยึดห้องครัวมาเป็นของตัวเองได้ เมื่อโอมานที่เป็นเจ้าของบ้านลองตักไข่เจียวไปแล้ว คนที่เหลือก็ลองชิมบ้าง ความนุ่มฟูที่ตักลงไป และกลิ่นหอมๆที่ลอยฟุ้งออกมา มันทำให้พวกเขาตื่นตาตื่นใจไม่น้อย อาหารราคาแพงที่เคยรับประทาน ยังทำได้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของไข่เจียวที่ใช้แค่ไข่ไก่ ซอสปรุงรส และน้ำมันเลย หลังจากที่ลองชิมแค่ตัวไข่เจียวไปแล้ว โอมานก็รีบตักไข่เจียวที่เหลือใส่จานของตัวเองทันที รสชาติของมันดีมากจนวันล่าอดที่จะตีไหล่ของสามีไม่ได้ สุดท้ายแล้วโอมานก็ต้องแบ่งไข่เจียวที่เหลือให้เท่าๆกัน และแบ่งอย่างเท่าเทียม คีสยิ้มกว้างออกมาเมื่อได้เห็นปฏิกิริยาที่มีต่อไข่เจียว นี่เป็นเมนูที่ง่ายที่สุดที่เขาฝึกทำในตอนที่เรียนทำอาหาร แม้จะเป็นคีสในอนาคตที่ทำได้ แต่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคีสที่แค่ฝันถึงถึงทำได้เช่นกัน รู้แบบนี้น่าจะเรียนยิงปืนไปด้วยจะได้ไม่ต้องมาเรียนใหม่ให้เสียเวลา ในความฝันนั้นคีสเคยเรียนทำอาหารในช่วงหลังแต่งงาน และไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆ เขาใช้เวลาว่างไปกับการทำกิจกรรมต่างๆ การเรียนทำอาหารและขนมหวานก็ถือเป็นกิจกรรมที่คีสสนใจ เขาใช้เวลาเรียนทำอาหารมากกว่า6 ปี ในที่สุดก็แค่ทอดไข่เจียวให้อร่อยและไม่ให้ไหม้ เขาก็ใช้เวลาเรียนไปกว่า3 เดือนแล้ว มันไม่ง่ายเลยจริงๆนะ ไม่แปลกใจนักที่อาหารประกอบจะมีราคาที่แพงถึงขนาดนี้ หลังจากที่เรียนจบและสอบไปเชฟได้แล้ว คีสก็เอ่ยขอเปิดกิจการในเครือเวลลิงตันกรุ๊ป ใช้เวลาวางแผนอยู่นานเป็นปี และเกือบจะได้เปิดกิจการแล้วกลับต้องมาพบเจอปัญหาใหญ่ซะก่อน บริษัทคู่แข่งหรือก็คือเบต้าได้ทุ่มเงินเป็นจำนวนมาก เพื่อขโมยข้อมูลทางธุรกิจของเวลลิงตันกรุ๊ปไปครอง เขาเปิดตัวสินค้าทุกตัวตัดหน้าเวลลิงตันกรุ๊ปไม่เว้นแม้แต่กิจการของลูกชายแท้ๆที่วางแผนเอาไว้ ร้านอาหารประกอบของคีสถูกแย่งชิงไป และมันถูกมอบให้น้องสาวต่างแม่ของเขาเป็นคนดำเนินกิจการ ความเจ็บปวดในตอนนั้นไม่ได้มีเพียงเท่านั้น ธุรกิจที่วางแผนไว้ถูกแย่งชิงไปยังไม่พอ กิจการของเวลลิงตันกรุ๊ปก็เริ่มถดถอยลงไปเรื่อยๆ แม้จะสามารถกู้เศษซากกลับมาได้ ก็ใช้เวลาเกือบ10 ปีแล้ว ความเจ็บปวดและความยากลำบากในช่วงนั้น คีสจะไม่มีทางลืมมันไปอย่างแน่นอน
อร่อยมากค่ะ ถ้าคีสอยากทำก็ลองดู แต่ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ให้คนอยู่ด้วยตลอดด้วยนะ
วัลล่าเอ่ยชมและอนุญาตหลังจากที่ไข่เจียวในจานหมดเกลี้ยงไม่เหลือแม้แต่เศษ
ขอบคุณครับ อย่างนั้นพรุ่งนี้เช้าผมจะทำมื้อเช้าให้เองนะครับ
คีสตอบรับด้วยความดีใจ หากลุกขึ้นมากระโดดได้เขาก็คงทำมันไปแล้ว แผนการเปิดกิจการในอนาคตใกล้เข้ามาอีกนิดหนึ่งแล้ว
พรุ่งนี้ทำข้าวต้มนะครับ ทานง่ายเบาท้อง เดี๋ยวทำกล่องข้าวให้คุณลุงแล้วก็คุณวิวกับพี่โอเว่นด้วย เอาไปทานที่ทำงาน ใจเย็นก่อนนะลูก เยอะนะนั่นน่ะ เดี๋ยวจะทำไม่ทันเอานะคะ
ใช้เวลาไม่นานครับ
รับรองได้ทานทั้งมื้อเช้าแล้วก็มื้อเที่ยงแน่นอน
แต่ว่าเรื่องที่ผมอยาก live stream เอาสิ แต่ก็ระวังด้วย พอเป็นที่รู้จักแล้วก็จะมีคอมเมนต์ที่ไม่ดีเข้ามานะ โอมานอนุญาต
เข้าใจแล้วครับ
ขอบคุณนะครับ คีสยิ้มกว้าง วันนี้เขามีความสุขมาก หากกิจการดำเนินไปได้ด้วยดี ก็คงจะสามารถชดใช้เรื่องที่เขาแอบขโมยข้อมูลไปได้
จะซื้ออะไรก็บอกนะลูก เดี๋ยวป้าจัดการให้ มันน่าจะแพงมากใช่ไหม อาหารประกอบแพงมากเลย
ไม่แพงครับคุณป้า วัตถุดิบถูกมากถ้าเทียบกับราคาอาหารประกอบที่เราซื้อ พวกเครื่องครัวเดี๋ยวใช้ของเวลคอนก็ได้ จะได้โปรโมทไปด้วย ถ้ามีคนดูนะครับ คนที่ฝันไปไกลหัวเราะแห่ๆยังไม่ทันได้ลองทำก็ฝันถึงความสำเร็จซะแล้ว
อย่างนั้นเหรอ อย่าหักโหมเกินไปนะคะ
รับทราบครับ ครั้งนี้เขาจะค่อยๆทำไปด้วยความระมัดระวัง แม้จะรู้อยู่แล้วว่าคงจะไม่สามารถหลุดพ้นจากครอบครัวแบรนดอนไปได้ แต่เขาเชื่อว่าครอบครัวของวิลเลียมก็คงจะไม่ปล่อยให้เขารับมืออยู่เพียงลำพังอย่างแน่นอน นี่สินะ ความรู้สึกของการที่ได้ไว้วางใจในใครสักคน ขอบคุณความฝันอันแสนเลวร้ายที่ทำให้เขาเลือกทางเดินใหม่ แม้ในฝันจะน่ากลัวและเจ็บปวด แต่เขาจะพยายามไม่เดินไปตามรอยเดิม คีสจะต้องเป็นคนใหม่ให้ได้ และเวลลิงตันกรุ๊ปจะต้องไม่เดินทางไปถึงจุดตกต่ำ คนที่จะต้องล่มจม จะต้องเป็นคนที่กระทำเรื่องแสนเลวร้ายต่อเขาไว้ แม้จะเป็นเรื่องในอนาคตที่ไม่มีทางเกิดขึ้น แต่ความเจ็บปวดที่เขาได้รับในตอนที่ฝันร้ายมันคือของจริง เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่1นะครับ โอเค เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนการใช้ชีวิตใหม่ แล้วก็รักตัวเองมากขึ้นนะ ก็คือรู้อนาคตแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็เลย เมคใหม่ทุกอย่างไปเลย ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจคุณนักเขียน 19 กันยาด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ
สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง กินข้าวยัง อาบน้ำยัง จะนอนยัง ดูคลิปยัง กดไลค์ยัง กด sub ยัง กดดิ่งยัง จะกดยัง เออไม่ต้องกด